เรื่องที่ครูจะมาอธิบายให้ความรู้ในวันนี้ พร้อมทั้งมอบหมายให้นักเรียนนะครับทำใบงานเป็นการบ้านนะครับ ก็คือเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ ความหมายของทรัพยากร ทรัพยากรหมายถึงสิ่งที่นำมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ทรัพยากรก็แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง ทรัพยากรมนุษย์ หมายถึงคนและศักยภาพของคนในด้านต่างๆ เช่นความรู้ ความสามารถ สติปัญญา ความซื่อสัตย์ ความอดทน เป็นต้นนะครับ ประเภทที่สอง คือทรัพยากรอื่นๆ หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นสองประเภทนะครับ คือ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติ หมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น อากาศ ดิน น้ำ ต้นไม้ สัตว์ป่า เป็นต้น สอง ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึงทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เป็นเครื่องมือนะครับ เช่น เครื่องจักร เครื่องมือช่าง โรงงาน เป็นต้น เมื่อเราเข้าใจความหมายและรู้จักทรัพยากรต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมารู้จักกับความจำเป็นของทรัพยากรนะครับ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราแน่นอนนะครับ ความจำเป็นที่หนึ่งนะครับ ทรัพยากรเป็นแหล่งที่มาของวัตถุดิบนะครับ เช่น ทรัพยากรต้นไม้นะครับนำมาใช้ทำเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ความจำเป็นที่สองนะครับ ช่วยเกื้อกูลให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ เช่น ทรัพยากรน้ำนะครับ เรานำมาดื่มกินหรือนำมาใช้นะครับ ความจำเป็นที่สามนะครับ เป็นแหล่งรองรับของเสียจากการผลิตและการบริโภคนะครับ เช่น ทรัพยากรต้นไม้นะครับ เขาจะดูดก๊าซพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ความจำเป็นที่สี่นะครับ ให้ความรื่นรมแก่จิตใจมนุษย์ เช่น ทิวทัศน์ ความงามของธรรมชาติ เช่นทะเล ภูเขา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สำหรับใบงานของเราก็คือหนึ่งใบนี้นะครับ ให้นักเรียนทำพร้อมประดับตกแต่งให้สวยงามแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะครับ